ลม วิว เจ้าแผ่วช่วยปลิวมาปลอบใจ ข้า ยิ่งกระพือหอมไฟที่เริง รา ลมลวกอุราที่แสนสุดร้อน ร้อน คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักล่องลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมไหว วัน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณีวานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสง ดาว คอยหา เฝ้ามองขอบฟ้าใหญ่ช่างมืดมน โอ้สุดที่รักลองลอย ทุกทนฝ่าคลื่นฝืนลมวายวน ดวงดาวเอ๋ยวานดาวโปรดจงปราณี วานดาวชี้ทิศทางให้แก่เพื่อนใจ จงทรงพอง พลังยืนหยัดสู้ภัยฝ่าฟันจนเขา มีชัยรอดพ้นคืนมา ความ หวัง โปรดอย่าหักหลังลวงหลอกใจ ข้า สิ่งที่ใฝ่ฝันจงอย่ารอย รา บันเจิดอยู่บนนภาดังแสงดาว ตราบนี้ รันดร
สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้ เราก็ได้พบกันอีกครั้งหนึ่ง จากสามวันก็เหลือสองวันนะคะ เพราะว่าเรามีการถ่ายทอด ซึ่งก็สำคัญ เพราะว่า <coughs> การปราศัย ของ คนในพรรคเพื่อไทยและแกนนำเสื้อแดง ก็ได้ประโยชน์และสอดคล้องกับสถานการณ์ อย่างไรก็ตามความจริง เดิมเนี่ยดิฉันตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องที่ไปต่างประเทศมา แต่ดังที่ได้กล่าวไว้แล้วว่าปัญหาเฉพาะหน้า เป็นปัญหาสำคัญยิ่ง จึงจำเป็นต้องใช้เวลา เสาร์อาทิตย์นะคะในการที่จะมาพูดคุย ในปัญหาสถานการณ์ปัจจุบันในเชิงหลักการและ เชิงทฤษฎีจำนวนหนึ่ง เพื่อที่จะทำให้เรา วิเคราะห์สถานการณ์อย่างมีหลัก และพอจะทำนายได้ว่ามันจะนำไปสู่อะไร อันนี้ก็เป็นการแลกเปลี่ยนและเป็นมุมมองหนึ่ง ซึ่งอาจจะมีมุมมองอื่นๆหลายมุมมอง แต่ว่าเราช่วยกันคิดนะฮะ ก็ดีกว่าที่ นั่งเฉยๆ แล้วปล่อยให้เหตุการณ์เกิดขึ้น อย่างเป็นฝ่ายถูกกระทำ เพราะนั้นเรื่องที่ไปศาลอาญาระหว่างประเทศหรือไปต่างประเทศเนี่ยก็จะไปพูดในวันจันทร์ในรายการ Exclusive ที่ได้รับเชิญมานะคะ วันนี้ท่านก็จะพูดต่อในประเด็นเรื่องของปรากฏการณ์ศาลรัฐธรรมนูญต่อ จากเมื่อวานนี้นะคะ จากเมื่อวานนี้เนี่ยดิฉันได้เท้าความไปถึงตั้งแต่ปรากฏการณ์สนธิลิ้มทองกุลนำไปสู่การรัฐประหาร แล้วนำไปสู่ <coughs> การเกิดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ การเกิดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นนะฮะทำด้วยความการลงทุนที่สูงมากของเครือข่ายระบอบอำมาตย์และเมื่อในเวลาที่ไม่สามารถจะผัดผ่อนไปได้ และเนื่องจากการต่อสู้ของประชาชน ตั้งแต่ปี สองห้าห้าศูนย์ มาเป็นลำดับและการต่อสู้ครั้งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พรรคประชาธิปัตย์จึงจำเป็นที่จะต้องยุบสภา ก่อนหน้าที่จะสิ้นสุดอ่าเรียกว่าอ่าอ่าอะไรครบวาระนะฮะเพราะว่าการครบวาระก็เป็นวาระที่มิชอบที่ได้มาจากการหนุนช่วยของปากกระบอกปืน การยุบสภาเป็นความจำเป็น ทั้งเป็นการเรียกร้องของประชาชน การลุกขึ้นสู้ของประชาชน และคิดว่าน่าจะได้ผลดีกับระบอบอำมาตย์แต่การก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้น กลายเป็นว่า <coughs> ฝ่ายประชาชน ฝ่ายประชาธิปไตยได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งอย่างมากมายอีกเช่นเดิม อีกเช่นเดิม เมื่อเป็นเช่นนี้ ภาวะการรุกของฝ่ายประชาชนจึงขึ้นอยู่ในระดับที่สูง สูงยิ่งพอสมควรที่จะทำให้ต่างประเทศนั้น มองแล้วว่าประชาชนได้ตัดสินใจครั้งแล้วครั้งเล่า เพราะฉะนั้นที่มาของรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยจึงชอบธรรมเป็นอย่างยิ่ง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เกินกว่าที่เครือข่ายระบอบอำมาตย์จะทัดทานอันนี้ไว้ได้ แต่เมื่อเป็นเช่นนั้นนะฮะไม่ได้หมายความว่าเครือข่ายระบอบอำมาตย์จะยอมแพ้ เกมนี้ทางรัฐสภาก็ดำเนินไป การมีอำนาจบริหารก็ดำเนินไป ภายใต้การต่อสู้ ในทั้งเกมรัฐสภาและในฝ่าย บริหารทั้งฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายบริหารไม่ต้องพูดถึงฝ่ายตุลาการซึ่งดำเนินการ ในการจัดการกับคนเสื้อแดงและคนเสื้อสีอื่นอย่าง เปรียบเทียบกันไม่ได้เลย <coughs> อย่างเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยเพราะนั้นพูดง่ายๆว่าการต่อสู้ มีการต่อสู้ทางการทหารมาเป็นลำดับขั้นตั้งแต่ทำรัฐประหารมาจนกระทั่งการปราบปรามปีห้าสองปีห้าสาม แต่ไม่สามารถที่จะใช้การทหารตลอดไปจึงสลับด้วยการเมือง การเมืองประชาชนชนะ การทหารแน่นอนกองทัพเป็นของระบอบอำมาตย์กลไกรัฐ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการยุติธรรม ไม่ว่าจะเป็นกลไก ฝ่ายข้าราชการทหารพลเรือนต่างๆเนี่ยยังอยู่ในเครือข่ายอำมาตย์สูงยิ่ง ก็ยังดำเนินการในการที่ จัดการกับฝ่ายประชาชน แต่เมื่อเราได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งเพราะฉะนั้น พูดตรงๆว่าดุลอำนาจต่อรองนั้นอยู่ในขั้นที่ฝ่ายประชาชนได้เปรียบ ได้เปรียบในทางความชอบธรรม และถูกต้องตามกฎหมายแม้กระทั่งจะเป็นรัฐธรรมนูญของเครือข่ายอำมาตย์เอง เช่นนี้ เกมการต่อสู้จึง มีรุกและมีถอย ฝ่ายประชาชนเป็นฝ่ายรุกขึ้นมาหลังจากถูกปราบปรามทางการทหาร เกมทางการเมืองฝ่ายเครือข่ายระบอบอำมาตย์ต้องเป็นฝ่ายถอย แต่ในเกมของด้านตุลาการนั้น ไม่ได้ถอยยังอยู่ในขั้นยันขั้นรุกอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า กระบวนการฝ่ายตุลาการนั้นยังอยู่ในขั้นยันและขั้นรุก เดินหน้ารุกตลอดไม่ได้ถอยเลย ไม่ได้ถอยเลยนะฮะในขณะที่ฝ่ายนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารนั้น เราเป็นฝ่ายรุกคืบเพราะฉะนั้น ในกรณีถ้าเรามองถึงการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อำนาจสามฝ่าย อำนาจฝ่ายบริหารกับนิติบัญญัตินั้น อยู่ในมือประชาชนและได้รับชัยชนะ แต่ฝ่ายตุลาการนั้นไม่ใช่ ฝ่ายตุลาการในอดีตนั้นยังได้รับการยอมรับมา และเป็นที่รู้ทั่วกันว่าตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้า ฝ่ายตุลาการนั้นไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลง ในเชิง ในเชิงการยึดโยงกับประชาชนแต่อย่างใด เพราะในอดีตเรามัวสารวนที่จะทำให้ฝ่ายตุลาการนั้น สามารถที่จะ เป็นอิสระจาก การที่ ประหนึ่งเป็นเมืองขึ้นของต่างชาติ เพราะว่า เราอยู่ภายใต้สนธิสัญญา ซึ่งยังปลด ไม่ออกทีละขั้น และดังที่ได้บอกแล้วว่าในปีพ.ศ. สองสี่แปดสอง เราสามารถที่จะ ปลดแอกนะฮะเอกราชทางศาลได้จึงเป็นที่มาของ อ่า <coughs> การเฉลิมฉลอง ที่สร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยที่เห็นอยู่ข้างหลังแล้วก็ทุกครั้งที่เราทำงาน ทำงานทำการชุมนุมนะฮะ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยจึงเสมือนสัญลักษณ์ก็มีเรื่องขำๆนิดนึงคือนอกจากเราจะบอกว่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ย <coughs> มาจากคณะราษฎรแล้วก็มี มีสัญลักษณ์คณะราษฎรเช่นปืนใหญ่เจ็ดสิบห้ากระบอกสูงยี่สิบสี่เมตรมีพระขันหกด้ามตาม หลักหกประการอะไรเป็นต้น ถ้า ถ้าพี่น้องสังเกตเห็นผ่าน ในอดีตตั้งแต่ตอน ก่อนสิบสี่ตุลา ผ่านรัฐธรรมนูญเป็นสีดำนะคะ พอหลังสิบสี่ตุลาแล้ว ก็กลุ่มเครือข่ายอำมาตย์ไม่รู้คิดยังไง ก็เปลี่ยนพานรัฐธรรมนูญเป็นสีทอง เพราะมองว่าสีดำ มันเป็นกาลกินีหรืออย่างไร หรือทำให้ <coughs> มีเรื่อง บาดเจ็บล้มตายตลอดเวลา ก็เลยเปลี่ยนพานรัฐธรรมนูญเป็นสีทองคือเกือบจะลืมเพราะว่าทุกครั้งจะพูดแล้วก็ลืมไปเล่าเพื่อให้พี่น้อง ที่ยังไม่เคยเห็นพานรัฐธรรมนูญสีดำได้ทราบไปด้วยว่า พานรัฐธรรมนูญและตัวรัฐธรรมนูญนั้นเดิมเป็นสีดำ ในเชิงศิลปะเนี่ยมันมีความสวยงาม นะเพราะว่า <coughs> สีของสิ่งก่อสร้างนั้นเป็นสีเนื้อสีปูนตัวพานรัฐธรรมนูญนั้นก็จะเป็นสีดำพร้อมทั้งช่องต่างๆที่มันดูมืดก็จะเห็นเป็นสีดำ แต่ว่าตอนหลังเปลี่ยนเป็นสีทองจันทิดาตอนหลังปีหนึ่งหก ขับรถผ่านตรงอนุสาวรีย์ นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อเกือบ เมื่อประมาณสามสิบกว่าปีมาแล้วก็มองแล้วมันคิดยังไงทำไมของสวยๆทำไมเปลี่ยนเป็นสีทองแต่ตอนนี้ผ่านไปสามสิบกว่าปีเราก็เคยชินกับพานรัฐธรรมนูญสีทองนี่เป็นเกร็ดประวัติศาสตร์นะคะว่า ความจริงมันไม่ได้อยู่ที่สีพานหรอก มันอยู่ที่คน มันอยู่ที่คน เพราะว่าคนเนี่ยเป็นคนสร้างเหตุการณ์ มันไม่ใช่ว่าพานสีทองแล้วมันจะทำให้ดีเห็นไหมคะว่าเปลี่ยนพานเป็นสีทองปรากฏว่าปีหนึ่งเก้าก็ฆ่า อย่างโหดร้ายเป็นจำนวนมาก นะฮะแล้วหลังจากนั้นก็มีการฆ่ามาเรื่อยๆโดยที่ผู้ฆ่าไม่ต้องรับผิดชอบ เอาละค่ะเราย้อนมา ถึงปรากฏการณ์ศาลรัฐธรรมนูญ สิ่งที่เราได้ก็คือ รัฐธรรมนูญฉบับ ห้าสิบ และโปรดสังเกตว่ารัฐธรรมนูญ ห้าสิบ นี้ มีคนในกระบวนการยุติธรรมและเครือข่ายระบอบอำมาตย์นะหมายถึงพวกกลุ่มสภานิติบัญญัติแห่งชาติ คณะที่ร่างเนี่ยเป็นเครือข่ายระบอบอำมาตย์ชัดๆเลย นะฮะ ในที่นี้เนี่ยเขาอนุญาตให้ อนุญาต ให้มีหมวดสิทธิเสรีภาพค่อนข้างพอใช้ได้ระดับหนึ่งดีพอสมควร แต่ว่า คำว่าเสมอภาคไม่มี นะคำว่าเสมอภาคเนี่ยไม่ต้องพูดถึง แน่นอนรัฐธรรมนูญ สองห้าห้าศูนย์ ก็ไปหยิบจำนวนมากมาจาก สี่สิบ หยิบจำนวนมากมาจากรัฐธรรมนูญเก่าๆจำนวนหนึ่งด้วย แล้วก็เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมไปหลายอย่างแต่ว่า หน้าที่เราขณะนี้เราไม่ได้มีเวลาจะมาวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์รัฐธรรมนูญแต่เราจะมา วิเคราะห์ คน ที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ มีการวิพากษ์วิจารณ์ โดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์และ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสุเทพเทือกสุบรรณ วิพากษ์วิจารณ์นปชและอาจารย์ธิดา รุนแรงอ้างว่าเป็นลัทธิแดง ลัทธิแดงก็ยังดีกว่าลัทธินาซีใหม่เพราะลัทธิแดงของเราไม่มีอะไรเลยคุณเรียกไปอย่างนั้นเองแต่พวกคุณน่ะเอากองทัพปลดแอกอะไรก็ไม่รู้นะเอามาปกป้องนั่นแหละ พวกคุณน่ะลัทธินาซีใหม่ กลายเป็นขวาจัดใหม่ นะฮะเพราะว่าคุณไปตะเบะไฮฮิตเลอร์ ในหอประชุมในรัฐสภา แล้วกระทำการ นะฮะในลักษณะที่ คนที่ <coughs> คนที่มีความคิดเนี่ย นะฮะแล้วให้เกียรติ สภาให้เกียรติประธานรัฐสภาทำอย่างคุณไม่ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นการวิพากษ์วิจารณ์นปช ว่า นปชตั้งใจจะแก้รัฐธรรมนูญ แล้วถามว่า พรรคเพื่อไทย มาเอาอย่างนปชหรืออย่างไร ต้องขอพูดเลยว่าคุณคิดว่าคนอื่นเขาไม่มีสมองหรืออย่างไร คุณฉีกรัฐธรรมนูญที่มาจากการร่างของประชาชนตั้งแต่ปี สี่สิบ รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เป็นผลพวงจากการลุกขึ้นต่อสู้ของประชาชนเมื่อปี สามสิบห้า ประสบความสำเร็จระดับหนึ่ง ในช่วงนั้น มีทั้งกลุ่มอำมาตย์กลุ่มอะไรกับประชาชนและ พรรคการเมืองต่างๆมาร่วมกันต่อสู้ นะเพื่อที่จะ สู้กับรสช.แล้วในที่สุด ก็ สงบลงได้ นะฮะสงบลงได้ จึงทำให้เกิดรัฐธรรมนูญ สองห้าสี่ศูนย์ เพราะฉะนั้น การที่คุณเอาปืนมาจี้แล้วฉีกรัฐธรรมนูญสองห้าสี่ศูนย์ คำถามคือมันชอบธรรมหรือเปล่า มันชอบธรรมหรือเปล่า ถามตัวเองและถามประชาชน ประชาชนทั้งประเทศเขาไม่ได้เห็นด้วย มีแต่พวกเครือข่ายอำมาตย์ที่ สุดโต่งนี่แหละ ที่สนับสนุน การรัฐประหารการฉีกรัฐธรรมนูญสี่สิบและรวมทั้งการร่างรัฐธรรมนูญสองห้าห้าศูนย์ฉบับหน้าแหลมฟันดำ เพราะฉะนั้นการที่คน ต้องการเมื่อได้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง แล้วต้องการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ที่ไม่ได้มาด้วยปืนนั้นนะ มันไม่มีความผิดตรงไหนมันถูกต้องชอบธรรม ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยไม่ใช่รัฐสภาทำตามคำสั่งนปชหรือแกนนำนปช หรือแกนนำนปชไปทำตามคำสั่งใคร มันเป็นสามัญสำนึกของประชาชนที่ว่า รัฐประหารคุณไม่ถูกต้องคุณฉีกรัฐธรรมนูญประชาชน เวลารัฐประชาชนเลือกตั้งได้รัฐบาลก็สมควรที่จะต้องร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ทั้งโดยสองเหตุผล หนึ่งคือยกเลิกรัฐธรรมนูญที่มาจากการทำรัฐประหารที่ไม่ชอบ สองเราต้องการรัฐธรรมนูญใหม่ที่สอดคล้องกับความเป็นจริง เพราะแม้นอกจากที่มาของรัฐธรรมนูญห้าสิบไม่ถูกต้องแล้วเนื้อหาก็เป็นที่ปรากฏชัดก็คนพูดน่ะคุณจรัญน่ะ คุณวสันต์สร้อยพิสุทธิ์น่ะคุณวสันต์พูดเองเลยว่าต้องแก้แล้วอย่าเอาสี่สิบมาทั้งดุ้นนะ ต้องมาร่างสสรใหม่เหมือนกันกับคุณจรัญ เพราะฉะนั้น โดยโดยธรรมดาโดยสามัญสำนึก มันไม่มีใครต้องไปลอกใครเพราะมนุษย์ที่มีความคิดก็คิดแบบนี้กันได้ทุกคน ถามว่าพรรคชาติไทยพัฒนา เขาจะมาฟังคำสั่งนปชหรือ หรือมาเอาอย่างนปชไหมไม่เขาก็คิดของเขาเองเป็นคุณคิดว่าคนอื่นคิดไม่เป็นงั้นหรือคิดแต่เพียงว่าในฝั่งประชาชนนั้นคิดไม่เป็นต้องฟังคำสั่งคุณทักษิณ มันไม่ใช่นี่เป็นการแลกเปลี่ยน อย่างมีหลักการและเหตุผล เพราะฉะนั้นในการต่อสู้ที่คุณโจมตีคุณต้องรู้ว่าที่มาของนปชและคนเสื้อแดงมาจากไหนนะ ไม่ได้อยู่ๆมาช่วยพรรคเพื่อไทยนะเขามาจากการต่อต้านรัฐประหารที่พวกคุณสนับสนุน นี่จึงเป็นเหตุผลที่ชอบธรรมและเขาเติบโต มันไม่เหมือนกับกลุ่มของท่าน มาเพื่ออะไร มาเพื่อต้องการทำรัฐประหารนั่นก็คือปรากฏการณ์สนธิลิ้มทองกุลนำไปสู่การรัฐประหารนำไปสู่การจัดการกับคุณทักษิณชินวัตรแน่นอนยุทธวิธีที่ชูคุณทักษิณเป็นศัตรูตัวสำคัญ เป็นยุทธวิธีที่เฉียบแหลมมาก จึงทำให้เรียกแนวร่วมเพราะใครที่ไม่ชอบอิจฉา เสียประโยชน์ จากของคุณทักษิณแห่กันมาสนับสนุนคุณสนธิลิ้มทองกุลเต็มเลยแล้วเป็นยังไง พอเวลาพวกคุณได้เป็นรัฐบาล พอพวกคุณได้เป็นรัฐบาลปรากฏการณ์สนธิลิ้มทองกุลมันก็ต้องแสดงออกถึงท่าแท้ว่าพวกคุณทำกันเพื่ออะไร ในที่สุดมันจึงไม่สามารถไปต่อได้ มันก็ได้มาสิ้นสุดตรงได้รัฐธรรมนูญห้าสิบ และมีผลประโยชน์ได้ระดับหนึ่งแต่ไม่พอ เมื่อไม่พอจึงมีเสียงเรียกร้องและนำมาสู่การแตกสลาย ของกลุ่มนะฮะที่ได้รับ การ สนับสนุนอยู่ด้วยกันจึงมาเป็นที่มาของ ช่องสีฟ้าบลูสกายและรวมทั้งการออกสู่ท้องถนน ของพรรคประชาธิปัตย์ ปรากฏการณ์สนธิลิ้มทองกุล แม้นว่า มาบัดนี้อาจจะ ลดบทบาทและเสื่อมลง แต่ว่าสิ่งที่มันได้สร้างขึ้นมาก็คือความเกลียดชังคุณทักษิณอย่างมีพลังในยุคนั้น นะอย่างมีพลังในยุคนั้น แต่ว่า ของจริงเนี่ย มันจะเติบโต ของเท็จ มันจะเสื่อมลง และนับวันของจริงก็จะต้องถูกเปิดเผยนี่จึงเป็นเหตุผลที่ ไม่สามารถทำลายคุณทักษิณได้เพราะว่า ในท่ามกลางความมืดมิดของอวิชชา ในช่วงหลังสี่เก้านั้น เรื่องง่ายๆก็มาทำลายคุณทักษิณได้แน่นอนเขาใช้เรื่องสถาบันก่อน แก้สถาบันไปแล้ว ก็มา หุ้นยกตัวอย่างเช่นเรื่องหุ้นเนี่ย ใครๆก็รู้ว่าขายหุ้นเนี่ยมันไม่ต้องเสียภาษี เขารู้กันทั้งนั้น มันมีคนจำนวนหนึ่งที่ไม่รู้แต่ถูกปลุกระดม หรือการที่ภาษีสรรพสามิตเนี่ย การที่ รัฐวิสาหกิจเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสัมปทานโทรคมนาคม จำเป็น ถ้าจะต้องเข้าตลาดหลักทรัพย์ แทนที่จะผลประโยชน์สัมปทานจะไปอยู่ที่รัฐวิสาหกิจซึ่งเข้าตลาดหลักทรัพย์รัฐไม่ได้รับเงินเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็มาเข้าสู่รัฐทางด้านอื่น ดังเช่นที่กรมสรรพสามิต ก็ถูกกล่าวหา ว่า เป็นการโกงหรือการซื้อขายที่ดินนี่เป็นการยกตัวอย่างอย่างย่อๆว่าเรื่องง่ายๆเหล่านี้ก็สามารถปลุกระดมสร้างความเกลียดชังเพราะเขาถือเป้าคุณทักษิณคนเดียว มาบัดนี้ นะคะปรากฏการณ์ของศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งจะประกาศในวันที่สิบสามว่าเป็นอย่างไร เราก็คงต้องมาวินิจฉัยกันนะว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรในครึ่งหลังค่ะ